ก่อน เขาลงยัดกันนะฮะ เราปล่อยเขายัดเกินไปเลยเว้ย เราจะรอแจมดูนะ ทุกคนดูไว้นะตอนนี้ เราจะแจมเขา แต่ก่อนจะแจมเนี่ยหาปืนก่อน หาปืนดีๆไปใช้ก่อน โอเค อันเนี้ยไปแจมได้แล้วไป เนี่ยเสียงพิ้วพิ้วมันไม่ได้ยิงเรานะ มันคือเสียง อุ้ย ผมพลาด โอเค ดาว แล้วมันหมดไปตี้หนึ่งแล้วเว้ย เขารู้จุดเราแล้วอะ เขาไม่ดันมาหรอก เป็นผมผมก็ไม่ดัน เดี๋ยวเราต้องหาลายใหม่อยู่แล้วทุกท่าน หาตั้งหลักใหม่ ทอมมี่ยิงระยะใกล้ดี เฉพาะระยะใกล้นะ ทอมมี่ โอ้เอาเลย อยู่ตรงนั้นไปแหละ ขอฟาร์มรอ <laughs> เอาเลยเพื่อน เอาเลยเพื่อน ไอเรามานี่แล้ว เดี๋ยว เอาเลย เอาเลยเพื่อน เดี๋ยวฟาร์มรอนะจ๊ะ เพื่อนจ๋า ยิงเล่นไปเลย เฮ้ย มันน่าจะยิงบอท มันน่าจะยิงบอทเรา เราต้องรีบเข้าเชิงก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันหลอย รีบเข้ามุมก่อนนะฮะ ตรงนี้ฝึกหนักหน่อยอ่ะผมอ่ะ เดี๋ยวจะมีแข่งแล้วไง ต้องฝึกหนักหน่อย ไอ้นั่นยังไม่กล้าดันมาเข้าหาเราเลยทุกท่าน โอเค เฮ้ย ตรงนี้ตก โอเค งานหยาบอะผมบอกเลยทุกท่านเขาก็แอบนะครับแล้วเราไม่เห็นจุดเราต้องฟาร์มแล้วชิ่งออกไปจากจุดนี้แล้วเดี๋ยวเราจะอ้อมอีกมุมหนึ่ง เขาไม่ดันนะเขาไม่ดันเราดันไปไม่ได้หรอกนะฮะล่วงนะดันไปช็อตเนี้ยล่วงยังไงก็ล่วง เดี๋ยวฟาร์มของอีกสักนิดนะ โอเค นะฮะ ผมกลัวว่าเขาจะอ้อมมาหาผมไงประเด็นอะ อ้อมฉีกซ้ายฉีกขวาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาหล่อยเราแล้วลุมเราตรงนั้น เราต้องหามุมอ่ะ โอเค โอเคไปฮะ Let's go นั่นไงนั่นไงผมเจอแล้วเห็นปะ เรียบร้อยนะครับแตกไปหนึ่งทุกท่าน งงอ่ะผมบอกคำเดียวเลยมีงงอ่ะ เจ็บหนักอ่ะเพื่อนต้องมานะฮะ อันเนี้ยชิปละชิปแบบใช้แค่ พูดว่าชิปจัดๆเลยอ่ะ ถอยไม่ได้อ่ะ มันต้องคานอยู่ข้างบนหัวผม ผมมั่นใจเลย ยังไงก็คานอยู่แถวข้างบนนี้ชัวร์ เตรียมรอฉกเลย นี่ไง <laughs> เป็นไงทุกคน ผมว่าแล้วมันต้องอยู่ตรงนี้ นะฮะแล้วจุดนี้เราต้องรีบชิ่งแล้วเดี๋ยวบูธจะมานะครับ โอเค เคลียร์ฮะเคลียร์ โอ้โหชัดแจ๋วเลยสีสันสดใสโอ้โหเห็นเลย เห็นเลย เห็นชัดเลย เรียบร้อย เขาเรียกว่าสายฉก โอเค วงเราซะด้วยเนี่ยฮะ เดี๋ยวเขาต้องเข้ามาหาเราไว้ เดี๋ยวเราได้ตีฮะ เราไม่ต้องรีบหรอกนะครับ แต่ เฮ้ย มันดันมาแล้ว โอเค กระโดด โอเค good job เขาต้องชุบเพื่อนเขาไง เพื่อนเขาจะตายอย่างแรงเลย เขาไม่มีเวลามายุ่งกับเราไงทุกท่าน มุมเราเล่นได้อยู่ มันไม่ควรดันมาหาเรานะ ผมว่า คิดยังไงของมันวะเนี่ย คนเหลือ6คน นิ่งเข้าไว้ คนเหลือแค่5เองนะฮะ ท้ายเกมเนี่ยมันจะดันนิ่ง มันจะลำบากหน่อย นะฮะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะ ที่ผมได้ยินเสียง ผมต้องตุ๋ยใครสักคนที่จะดันมาหาผม อยู่ฝั่งซ้ายอะชัวร์ มุมเราอะ เจ็บหนึ่ง แบบวิวงบีบ ผมเสียตำแหน่งไปแล้ววะ ข้างบนนี้มันยึดตำแหน่งเราไปแล้วอะ ไก่สักทีโว้ย
ปังปัง